สวัสดีจ้ามื้อนี้โอสิพาพี่น้องมาขุดมันเผิ่มเด้อจ้ามันเผิ่มหม้องที่ตาเฒ่าเพิ่นปลูกไว้จ้ะ ที่จริงโอก็ขุดไปแล้วจ้ะหัวหนึ่งหัวใหญ่ใหญ่หัวเดียวนั่นเจ็ดกิโลเลยจ้ะพี่น้อง หลังจากที่ปอกเปลือกออกแล้วได้เจ็ดกิโลจ้ะพี่น้องหัวเดียว นี่ร่องรอยที่โอขุดไปแล้วก็ถมไว้เนาะจ้ะ อันนี้เงาเพิ่นจ้ะนี่ อันนี้เครือเพิ่น เครือมันเผิ่มเด้อจ้ะพี่น้องนี่ เพิ่นสิบ่ค่อยมีหนามหลายคือจั่งอยู่ในป่าเด้อจ้ะ เพราะว่าอันนี้เป็นตาเฒ่าเพิ่นปลูกไว้นะจ้ะ เพิ่นซื้อมาเพิ่นก็มาปลูกไว้ แถวนี้ก็ ที่โอเคยถ่ายเป็นคลิปสั้นๆให้พี่น้องเบิ่งนะจ้ะพี่น้อง มาลองขุดกันเลยจ้า เพิ่นสิเป็นแซงเป็นติ่งออกไปจั่งซี้จ้ะพี่น้อง เพิ่นสิเป็นติ่งออกไปแล้วเพิ่นก็สิเบิ่งจะหากเพิ่นก็สิเป็นหนามแนวนี้นี่หากเพิ่น ตัวติ่งนี่เพิ่นก็สิมีหัวพร้อมเด้อจ้ะนี่ทั้งปลายนี่ นำไป อุ้ยเบิ่งจ้ะพี่น้องเบิ่งนี่หัวเพิ่นเด้อจ้ะนี่ ขนขนนี่คือหัวเพิ่นจ้ะ คล้ายๆกอยเลยจ้ะพี่น้อง กำลังเซาะดินออกจากหัวนี่จ้ะพี่น้องบัดมาสับหัวอยู่ทางนี้อีก นี่จ้ะ บ่ฮู้ว่าหัวใหญ่ส่ำใด เดี๋ยวสิลองขุดออกก่อนจ้ะ ขุดไปขุดมาพ้ออีกหัวหนึ่งจ้ะพี่น้องซับไปแล้วเรียบร้อย นั่นจ้ะหัวนั้น โอ้ย อยู่เลิก อยู่ลุ่มบนจ้ะ ยื้อแขนก็บ่ถึงจ้ะพี่น้อง เพิ่นเมินจะถือกมองซับ โอ้ย มีผาพร้อม ตะกี้เพิ่นบ่ทันได้เอาดินมาถมเนาะจ้ะ มีเศษ ผาเศษหยัง นี่จ้ะพี่น้องนี่ขนาดหัวหน่อยเพิ่นเด้อจ้ะนี่ อันนี้คือทั้งก้นเพิ่นจ้ะสนสุดเพิ่น มีโอซับเพิ่น เนี่ยบ่เห็นจ้ะ ซับทุกหัวเลยจ้ะพี่น้อง ขุดนำหัวใหญ่จ้ะพี่น้อง ไปซับเพิ่นซับหัวหน่อย เพิ่นสิเป็นจั่งซี้จ้ะเหนียวเหนียวแบบนี้ ลุ้นกันต่อจ้ะ โอ้โอ้โอ้ น้ำจ้ะพี่น้อง มึงน้ำเพิ่น อืม เพิ่นถมผาอยู่นี่ ขุดมันมาพออารยธรรมจ้ะพี่น้อง ของไผบุนี่ อันนี้เพิ่นเอาดินมาถมเลยจ้ะพี่น้องเศษผาหม้อนี้ก็เลยถือดินถมไป แต่ก่อน โอ้ย ยากกว่าเก่าอีก ขุดมันนี่ก็ยากอยู่แล้วจะยังว่าค่าเศษผ้าอีกวะนี่ เป็นจั่งใดเนาะหัวมัน บ่อยากตีงได้จ้ะพี่น้องมึงหัวมันก็ได้ อืม ปาด ออกแล้วจ้ะพี่น้อง ปาดพุ่นน่ะ เอ้ย หุ่นจ้ะ เบิ่งหลุมเพิ่นนี่จ้ะพี่น้อง เอาคือเป็นจั่งซี้ มีจักหัวนี่
ดินก็แข็งแข็ง พี่น้องเห็นน้ำมันไหมจ๊ะ เอ๊ะคือเป็นจังซี่ หัวแตกบ่นี่ เป็นแปลกๆแท้จ้ะพี่น้องมันหัวนี่ เป็นจังได อุ้ย ในท้องก็ห้อง อุ้ยมันดิน มันเป็นแปลกๆจ้ะพี่น้องหัวเพิ่น เอ๊ะน้ำกระปักก็น้ำ หัวมันนี่จ้ะพี่น้อง เป็นหัวอีมะลุมปุ่มเป่าไป เพราะว่าดินเพิ่นบ่อันนี้จ้ะดินแข็งแห้งจ้ะพี่น้องเบิ่งจากที่โอขุดเลยจ้ะขุดยากเนี่ยหัวมันเพิ่นก็เลยบ่งามจ้ะพี่น้อง ดินเป็นหินแห่เป็นหินยางมะตอยจ้ะเพิ่นเอายางมะตอยมาถม อันนี้เป็นอีหยังนี่ เป็นโกนจ้ะพี่น้องมันโกน
หัวทางนี้เพิ่นบ่ค่อยใหญ่ปานใดจ้ะพี่น้อง น่าจะบ่ยากปานใดจ้ะหัวนี้
มันมีผาพร้อมจ้ะเพิ่นก็เลยขุดยาก ผาหักมันจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเอาขุดก่อนนะจ๊ะเพราะว่าหมองตั้งกล้องบ่มีจ้ะพี่น้องว่าผ่านไปเอาวางไว้
โอก็ว่าอยู่ว่าเพิ่นคือดังแคกแคก ผาหัดเพิ่นจ้ะพี่น้องบัดนี้งานไงบ่ขึ้น สงสัยเป็นผ้าห่มจ้ะ ดินถมเพิ่นไว้เด้อจ้ะนี่ดินถมเพิ่นบัดนี้ ไอ้ ตาเพิ่นก็เอามันมาปลูกถือกหม่องพอดีจ้ะ เพราะว่าตะกี้แถวนี้เพิ่นลุบเนาะจ้ะเพิ่นก็เลยเอาดินมาถม แม่เราก็เอาดินมาถม หัวนี่งามดีจ้ะพี่น้อง เพิ่นขาผาเพิ่นก็เลยเป็นจังซี่จ้ะพี่น้องเพิ่นลงหัวบ่ได้ เบิ่งจ้ะโอ้ยมนเบิด โอ้ไงขึ้นเมื่อกี้ ที่จริงมันเพิ่นบ่ได้ขึ้นยากเด้จ้ะนี่แต่เพิ่นขาผา เพิ่นก็เลยแตกซ้ำ เพิ่นเป็นติ่งออกมาจังซี่จ้ะพี่น้อง นี่เงาเพิ่นจ้ะอันนี้เงาเพิ่น เบิ่งน้ำเพิ่นจ้ะ เพิ่นก็เป็น หากออกมาเป็นหัวเป็นติ่งออกมาจังซี่ เป็นตาเขือเป็นตาหัวบ่ใหญ่เนาะจ้ะพี่น้องเบิ่ง เบิ่งที่เพิ่นออกมาบัดมาหอดนี่แตกออกหัวบักใหญ่นึง ถ้าเพิ่นบ่ค่าผาจังเพิ่นสิงามคักจ้ะ เป็นหัวที่โอขุดคุมขุดทีแรก จักเพิ่นเป็นหยังจ้ะพี่น้องทางกลาง ขุดเอามือละหัวสองหัวจ้ะพี่น้อง บ่แม่นมือละแม่จ้ะ ยามอยากก็มาขุดเอาไปกินจ้ะ เดี๋ยวโอสิถมไว้ก่อนจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องมันที่โอขุดขึ้นมาเมื่อนี้จ้ะ สาม สองหัวจ้ะพี่น้อง บักใหญ่กับหัวหน่อยอีกสองสามหัวหัวหน่อยโอสิเอาไปปลูกจ้ะ หัวใหญ่นี่สิเอามาหนึ่งจ้ะพี่น้องเดี๋ยวสิไปหนึ่งสู่เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง หลังจากที่ล้างน้ำทำความสะอาดเรียบร้อยจ้ะพี่น้องโอก็จะมาฝานเป็นเป็นตอนเป็นตอนแบบนี้จ้ะ
มาฝาน เพื่อที่จะไปหนึ่งเลยจ้ะพี่น้อง ที่จริงก็หนึ่งไปแล้วส่วนหนึ่งจ้ะคือข้างไฟไปแล้วส่วนหนึ่ง ก็จะเป็นเหนียวเลยจ้ะพี่น้อง ยางเพิ่นนั้น รู้สึกว่าจะคันอยู่เลยจ้ะยางเพิ่นนี่นี่คืออันถือยางเพิ่นเลยจ้ะขอมือสองขานี่ของโอนี่ถือยางถือยางเพิ่นแล้ววันนี้บ่แม่นว่าเพิ่นจะคันมาทันทีเลยจ้ะถือแล้ววันนี้โอ้บ่ได้ล้างแล้วจ้ะเพิ่นจะคันนี่ก็เริ่มคันจ้ะพี่น้อง เกาแดงๆจ้ะ ที่แรกโอ้ก็นึกว่าเพิ่นจะบ่คันเลยจ้ะเพิ่นคันอยู่เด้อจ้ะยางเพิ่น แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้คันแฮงคือจังกอยเด้อจ้ะ บ่ได้รุนแรงเหมือนกอยแต่ว่าก็คันอยู่จ้ะพี่น้อง มันจะเป็นเหนียวๆแบบนี้เลยจ้ะ แล้วพอหนึ่งอย่างเพิ่นก็จะเปียกจ้ะพี่น้องหนึ่งแล้ว มันจะเป็นเหนียวๆด้วยจ้ะพี่น้อง เป็นยาง พอปอกเปลือกออกแล้วเพิ่นถือลงมันก็จะเป็นสีแบบนี้จ้ะเพิ่นจะออกเหนียวๆ ปอกใหม่ๆนี่เพิ่นก็จะขาวจั๊วะเลยจ้ะแต่พอเราปอกโดนๆไปแล้วเพิ่นก็จะเป็นแบบนี้จ้ะ เป็นสี แล้วก็จะมาตัดเป็นท่อนเป็นท่อนจ้ะพี่น้อง มาตัดแล้วก็ เป็นท่อนเป็นท่อน แบบนี้เลยจ้ะแล้วก็เอาไปนึ่งจ้ะพี่น้อง
นี่จ้ะพี่น้องนี่ กำลังห่วยห่วยเลยจ้า เอาขึ้นมานึ่ง โอ้บ่มีซึ้งเนาะจ้ะ โอ้บ่มีซึ้งนึ่งเนาะ โอ้ก็เอากระทะ เอาซึ้งอันนี้มา ค้างเอาจ้ะพี่น้อง หลังจากที่นึ่งสุกเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง เนื้อสัมผัสเพิ่นก็สินุ่มๆแบบนี้จ้ะ รสชาติของเพิ่นก็สิออกหวานๆจ้ะพี่น้อง ตรงนี้เพิ่นสิออกกรอบๆแหน่ แต่ก็แซ่บอยู่เด้อจ้ะ ส่วนตัวนี้สิออกนุ่มๆ มันจะมีกลิ่นเฉพาะตัวจ้ะพี่น้อง คล้ายๆกินมันห้านาทีจ้ะ นุ่มๆคล้ายๆกินมันห้านาที แต่ว่าเพิ่นจะมีรสชาติหวานจ้ะพี่น้อง ส่วนนี้เพิ่นจะนุ่มๆจ้ะ ส่วนนี้เพิ่นจะ ออกกรอบๆจ้ะ แต่ว่าก็แซ่บคือกันจ้ะพี่น้อง จะแน่นๆไปอีกแบบหนึ่ง แถวนี้จะเหนียวๆ แต่ก็บ่เหนียวแรงจ้ะ เพิ่นบ่ได้มีเส้นแบบนี้ไปเบิดเด้อจ้ะ เพิ่นจะมีเส้นแบบนี้เฉพาะตรงที่เพิ่นจะแถวเหง้าเพิ่นตรงที่อันเพิ่นใกล้ๆขวนเพิ่นน่ะจ้ะพี่น้อง แล้วเนื้อเพิ่นก็จะนุ่มๆจ้ะแถวนี้บริเวณแถวนี้ บอกง่ายๆว่าแถวที่เพิ่นแก่ๆจะเพิ่นจะมีเพิ่นจะเริ่มมีเส้นแบบนี้จ้ะ แต่ก็บ่ได้บ่ได้แข็งบ่ได้อิหยังจ้ะ สามารถกินได้จ้ะพี่น้อง จ้า ถ้ามักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้าสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ซันไว้เด้อจ้าสิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนคลิปต่อไปจ้า สำหรับคลิปนี้โอขอตัวลาไปก่อนจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า